ใจเขาก็ติดใจ
มาแล้ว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 
เขาเรียกคนฉลาด
ลุงมาแล้ว
อืม สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถิ่นกกอกนะคะมาเด้
ดูอะไรยายสมอน
อเนี่ย
ไปบ้านเฮามาแล้วเขามารับ
พูดไปเรื่อยเนาะยายสมอนเนี่ย
มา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 ค่ะ มากินข้าวกับคนหล่อมาเสือเสือมานั่งมานั่งคู่กัน
ดูยังไงว่ารถลุง เดี๋ยวสิเสือก็อยากได้คลิปสามพันวิวบ้างสิ
โอ้ย
ให้ยายมั่ง
มาบัด
สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งถามเอาไว้ ไม่เลย
อย่าเอามุมเดียวกันเอาขาไปของตัวเองไปวางมุมอีกมุมนึง
นี่ก็ได้
เอามาลูกหน่อย
เอาเอาเอาขึ้นเลยป้า
เอาขึ้นยังไง
ยาย เอาแบบคาบเข้าไปเลย นี่นี่มันจะขึ้นเอง
ข่อยเฮ็ดบ่เป็นเด้อ
คลิปนี้ก็น่าจะไม่ต่ำกว่าสามหมื่นวิวนะฮะเพราะว่า
ไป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 ปิดแน่
เสือจะกินข้าวกับโอสตอรี่นะฮะแม่บุญถินบอกว่า
ใช่
สองคนนี้ปังนะครับ
ปัง
เราก็ต้องกินข้าวนะฮะทุกคนนะฮะ
อืม
กินยังไงให้ปังนะฮะ
กิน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  เอา
โอเค
เอา
ได้แล้ว
น้ำแม่เสือมา
ให้เสือก่อนสิ
น้ำไหนครับ
อืมที่ตูดเสือน่ะ
ที่ตูด
ค่ะขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้มาเด้อค่ะมีอะไรกิน
กินยังไงให้ปังเดี๋ยวจะปังตามเขาให้ดู
<laughs>
อันนี้คือตู้กับข้าวนะฮะ
ยายสมองก็อยากรู้เหมือนกันแหละกินยังไงให้ปัง
ที่เราประกอบเมื่อวานนี้
ค่ะ
เดี๋ยวจะคอยปัง
อ๋อโอ้ยมาหรอกลูกอืมป่วยหมดแล้วอันนี้
เดี๋ยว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 
พอพอพอ
อันนี้ใส่ใส่อะไรไปแล้วครับ
นี่ค่ะมาเด้อนะคะมีน้องโอ้นะคะยายโจ้แล้วก็มีเสื้อนะคะ
ตู้กับข้าวเรามีถั่วฝักยาวนะครับ
จะมา
อ๋อเอฟเบนมา
ค่ะ ข้าวเช้านี้นะคะ
รถเอฟเบนมา นั่งรับมา
นี่นะคะหนุ่มหล่อ
กับข้าวมีอะไรบ้างครับเช้านี้
มัน มันไม่เห็นหัวเลยจ้ะยืนมันไม่เห็นหัวเจ้าด้วย
หนุ่มหล่อหนุ่มหล่อ มันไม่เห็น
แม่บุญถินปิดแฟลชให้หน่อยพี่เสือเปิดแฟลช
ถุงอันนี้มันบัง
ก็แม่บอกแล้วเสือไม่ฟัง
ปิดแฟลช
ปิดให้หน่อย
ติดตรงไหนเนาะ
อ่า ไม่ไว้ใจเสียแล้ว จะมาปิดกล้องค่อย
ติดตรงไหนเนาะ โอ้ย
ว่าจะปิดตรงที่มุมอยู่แล้ว
อ่ะอ่ะนั่งลงซิจะดูก่อนโอเค
นี่นะคะ
มีอะไรบ้างนะทุกคนนี่นะฮะ
เห็นเห็นเห็นหัวหมดทุกคน
นี่
ปลาดุกย่าง
โอเค
ปลาดุกย่างนะคะ ตอนนี้
ไก่ย่าง
น้องเสือกับน้องโอ้นะคะยายโจ้นะคะกำลังนะคะ
โอ้ขยับไป แม่นั่งด้วย
ปลาส้มทอดนะฮะ
โอ้ยกินข้าวกับอะไรเน
นี่นะผมนะฮะ
มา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 เลี้ยงลูกๆหลาน
าะค่ะน่าอร่อยอร่อยเนาะ
นั่งกินนั่งกินนั่งกิน
โอเค
ๆให้ลูกหลานกินข้าว
นี่นะคะ
แม่ดากินหรือยัง
กินอิ่มแล้วค่ะ
อ่าอยากอยากกินกับคนดังนะคะ
แม่ถินกินหรือยัง
กินปั้นกินแล้วตอนที่นึ่งข้าว
กินแล้วบอก
ขอกินกับคนดังหน่อยนะคะ
เพราะว่าข้าวเหนียวมันน่ากินวันนี้น่ะ
นั่งไฟ
เนี่ยคนดังนะคะก็เลยอยาก
อืม
ไม่นั่งเลย
ข่อยเสียวคลิปเจ้าลุกนางล่องเดี๋ยวนี้
แม่ออกมาแล้วนะ
เออกันเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวเรามาหนีแล้วมาไปงานแล้วมาล่ำนางลง
<laughs> เออกินข้าวซะก่อนให้อิ่มซะ
กินข้าวก็ทะเลาะ
มาเด้
ก่อน
กันเลยพี่น้อง
อมาเด้อ
มาค่ะมาค่ะมากินข้าวด้วยกันนะคะสองหนุ่มนะคะ
ตอนนี้มีเหตุการณ์กินข้าวทะเลาะกันแล้วนะคะ
ถุงตีนใครนี่เนี่ยถุงเท้าใครถุงมือใครนี่น่ะ
สองหนุ่ม
เออไปหาตัวมาแล้ว
อืมของใครกับของคุณนั่นแหละ
ไม่รู้ มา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 
เอามาวางทำไมตรงนั้นน่ะ
ใครซื้อไก่มาโอ้
มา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 
มาแล้วมาแล้วแม่ใหญ่มาแล้ว
มานั่งกินข้าวกับคนรอนะคะ น้องๆนะคะ รอรอ
มามามา เอฟ ซี กินข้าวกัน
รอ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 
มื้อเช้าที่โคกหนองนาครับ
นี่มันเป็นแบบนี้ก็เลยพอเราตายเสร็จแล้วก็
เหรอ
หืม มันร้อนมาก
มันสวย มันสวยแล้วก็กินตอนร้อนๆอืม
มันสวย ทุกคนดูข้าวสวยมาก
สวยแล้วก็ร้อนๆนะคะก็กิน
โอ้หนีไปแล้วนะคะ คลิปนี้นะมันจะปังไม่ปังก็อยู่กับโอ้นี่แหละ
ปังแน่นอน
จะปังยังไงก็ปังเหรอ มีใครมา
นี่นี่มาค่ะ
มีใครมา
ก็นางรำไง แม่ออฟ
กินกินกินให้เขาเอาเถอะเอาเอาคือกินข้าวก่อน
ไอ้เบน
กินข้าวเอาแรงก่อน
อืม
วันนี้เราต้องมีภารกิจในการทำงาน
ใช่
เอฟ ซี บอกว่าอยากให้ถอนหญ้าให้เสร็จ
อืมนั่นแหละ
เขาเห็นอยู่ยังมีหลายจุดยังไม่ได้ถอนหญ้า
เมื่อวานนี้แหละ
ยายเห็นเป็นกอใหญ่ๆเลยเหมือนกอข้าวเลยเหมือนเต็มเลย
วานนี้แหละ
คนคิดว่ากอ
เมื่อวานพี่เสือว่าจะถอนอยู่แล้ว แต่ว่าต้องมีภาระไปทำธุระที่สกล
มาค่ะมาค่ะกินข้าว
เลยไม่ได้ถอน คือเมื่อวานถ้าไม่ได้ไปสกลก็จะได้ถอนจนแล้วเสร็จแหละเอาจริงๆนะอีกวันเดียวก็แล้ว
นั่นแหละถ้าถือพาลุงอ่ะอืม
อืม
ก็ยังไม่ลง มาค่ะ เอฟ ซี มากินข้าวด้วยกัน เรากินเมื่อเช้าเราก็กินด้วย
กินมาแล้วแต่กินเอาพิธีซื่อๆ
อืมกินโลด
กินเป็นพิธีเฉยๆ
อืม มีประโยชน์ ต้นหอม
ทอดเลยอะไร
เออ
ทอดไม่ไก่
อือหือ
เมื่อเช้า
ทอดในไข่ทอดในโอ้บอก
มันซ่าขึ้นจมูกขึ้น
เสียดายก็เลยทอด
เนี่ยขึ้นอะไรนะขึ้น
เพราะว่ามันจะนัว
ขึ้นกระโหลกเลยนะฮะเวลากินต้นหอมนะฮะ อืม
อืมนะคะ
อันนี้ก็ทอดเมื่อเช้าเหรอ
แซ่บ
อืม
เอาไว้ให้ลุงมาบอก โอ้ลุงไม่ได้กินอันนี้ป้า
ผมกินไม่ได้
ป้า
คนเป็นแผลแบบนี้กินไม่ได้ของดอง
ทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ
อืมเขากินไม่ได้
อ๋อก็ไม่ได้เอาข้าวมันออกหรอ
ห้าม
ไม่ได้เอาออกเลย เปรี้ยวมากเลย
อืมเปรี้ยวมากเฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยตัวต่อ
เฉยๆเดี๋ยวจะตามไป ลุงให้ตามอยู่ว่าเขาไปอยู่ตรงไหน อ่ะไม่ได้พูดเล่นนะเรื่องจริง
เฮ้เฮ้เฮ้จะมากินไก่เหรอ
ให้เขาหยิบไปเดี๋ยวยายจะตามเองวันนี้
เออเออเออ
มันมันจะเห็นเพราะว่าไม่ได้ผูก
เมื่อวานเขาตามทั้งวันเขาตามไม่เจอเดี๋ยวยายจะตามเองวันนี้
ไม่ได้ผูกอะไรขาวๆให้มันเลยเจอได้ไง
ผูกอะไรนะ
หืม
ผูกกระดาษ
ผูกเชือกผูกกระดาษให้เขาคาบไปเ
อืม อืม
เหรอ
ราจะได้วิ่ง
อืมมัน
เราจะได้
ตาม
ก็ตามมันก็เห็นสีขาวๆ
มองเห็นชัดเจน
เออ
อืม
อ๋อ
ไม่แต่ถ้าเขาบินไม่เร็วยายตามทันเมื่อวาน
แล้วก็ผูกไว้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็คาบไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาหยิบก่อนตัวใหญ่มากเลยนะนี่ ที่นี่น้องคนที่เขามาส่งของเคอรี่อ่ะ เขาบอกว่า แถวนี้ส่วนมากต่อเขาจะเลี้ยงแทบทุกบ้าน
อืม
กลัวเป็นไปเจอที่ที่เถียงนาเขา
มันกลัวเป็นเป็นจอบเขาเลี้ยงอืม
กลัวเป็นต่อเลี้ยง
เรียกว่าทำไม
เขาเลี้ยงไว้กินมันดีกิโลละร้อย
เลี้ยงไว้ โอ้มันแซ่บเลยเลย
เหรอ
กิโลพันสองคนเดียว
เหรอ เน็ตหมุนอย่างงี้คือหมดเหรอ
หมดแน่นอน
หมดหมดหมด
อ้าวเรา
อย่างนั้นหมด
กิโลละพันสองคนเดียว
เพิ่งเติมเมื่อเมื่อวันที่ยี่สิบ
โอ้ยมันเอาปลาชิ้นใหญ่
ไก่
นี่แหละเราก็ผูกไว้แบบนี้แหละมันเอาไปได้นะถ้าเราผูกกระดาษเขาสีขาวๆ
ไป อ
เอฟ ซี
เล็กๆอืมเรา
นี่
ื
ก็ตาม
ม
นะคะนี่
ได้
นี่ตัวต่อนะคะที่ยายตามเมื่อวานนะคะ
ยังใหญ่มากอันนี้น่าจะเป็นตัวแม่ของมันบอก
ใหญ่มากเลยนะคะนี่ตัวต่อนะคะ
อืมมันก็ไปเลี้ยงลูกมันเด้มันก็มา
โอ
ยายตามเมื่อวาน
คาบเอาคาบเอา
้
นี่นี่นี่เขาจะไปแล้ว
เอาไปป้อนแล้วก็มาเอาอีกอืม
เมื่อวานยายวิ่งตามสองรอบไม่ได้ไม่ทัน
มันไม่เห็นถ้ามันไม่ผูกเชือก
นี่นะคะเขาเขา
ใช่
โอ้มันเก่งนะโอ
โอ้อะโอ้โห
นั่น้เอาไปได้เลยเด้
เอาชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ
เอาชิ้นใหญ่ไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวยายจะตามนะคะอ้าวไปทางไหนล่ะอ้าว
อืม โอ้ มันไม่เห็นแล้วถ้ามัน
อ้าว
นู่นไปทางนู้น
ไม่ผูก
นู้นไม่ไม่เขาเขาไปทางนู้นแต่เขาเดินบินตรงไปนู่นเมื่อวานยายบินบินตาม
นั่นแหละ
เออมันไม่ทัน
เดินตามอยู่
ถ้างั้นต่อไปต้องหาเชือกผูก
ตามไม่ทัน
อืม
กระดาษใช่ไหม
ผูกกระดาษสีขาวๆ
อืม
เขาจะเอาไปให้ลูกเขาอยู่ในรัง
เขาตามแบบนั้นแหละที่บ้านก็เขาก็ผูกแล้วก็แต่ว่าเอาเนื้อชิ้นเล็กๆเขาจะเอาไปได้
อืม มาอีกตัวหนึ่งแล้ว
มาอีกแล้วอีกตัวหนึ่ง
มันก็มาประจำนั่นแหละเพราะว่าเคยได้ตอนนี้เขาจะเลี้ยงลูก
อืมเป็นช่วงที่เขาต้องไปเลี้ยงลูกเนาะ
ตัวใหญ่มาก
อืม
เขาน่าจะ
กิโลละพันสองนะ
เขาน่าจะไปบอกเพื่อนๆเขาว่าเฮ้ยพวกมึงตรงนี้มีอาหารเยอะอย่างนี้เนาะ
อืมนั่นแหละ
ที่
ก็ชวน
เขาจะ
ว่า
กันมา
สื่อสารกันอ่ะ
ลูกเคยบ้านป้านั่นน่ะเพิ่นได้มายายว่าจะซื้อแล้วที่นี่ลูกสาวเจ้าของบ้านเพิ่นเอาก่อน
เขาก็เลยซื้อแพง
เขาใส่ถาดมา
อืม
สดๆเลย รังมันเลยอ่ะ ตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆขาวจั่วเลย
เขาน่าจะมีวิธีการสื่อสารในกลุ่มของเขาเนาะ
เขามาอีกแล้วเนี่ยเขาจะมาเอาแล้วน่ะ นี่แหละพากันวิ่งตามทั้งวันเมื่อวาน
แล้วแล้วรู้ยังมาอยู่ตรงไหน
ยังนี่ยายสมอนจะตามวันนี้ให้เจอเลย
ตอนเย็นเห็น เห็นช่างพงนู่นเข้าไปในป่านู่นน่ะ
เข้าไปแต่ไม่เจอ
มันไม่เจอถ้ามันไม่ผูกกระดาษมันไม่เจอมันหายากอยู่
ไม่เจอ
เนี่ยอยู่ข้างแม่ถินตัวใหญ่มาก
อืม
มาอีกแล้วตัวนั้นไปถึงรังหรือยังก็ไม่รู้
แล้วก็ชวนกันมาเพราะมันมีหลักตั้งหลายตัว
คอยดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาชวนกันมา
เขาไม่กลัวไม่เขาไม่กลัวเราด้วยนะ
แบ่งออกอีก
ถ้าเขาเคยมาเอาแล้วเขาจะเอาปล่อยมือออกก่อนจะให้ เอฟ ซี ดู แม่ติ๋ม <laughs> อยู่ข้างหูเจ้า
อืม อืม เราไม่ได้ทำอะไรมันมันไม่ได้ทำหรอก ถ้าเราไปบีบไปอะไรมันอะเออ
มันจำ
อืม
แล้วมันจะมาแอบกัน
โอ้ตัวใหญ่มาก
จะเอาไก่แล้ววันนี้
จะเอาไก่ไปทั้งไม้เลยเหรอ
<laughs> มันเอาไปไม่ได้
เอาปลาน่ะชิ้นใหญ่อยู่เอาแกะให้แล้วปลาน่ะเมื่อวานก็เอาปลานะไปล่อเมื่อวาน
ต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ผูก
โอ้จะเอาไก่ชิ้นใหญ่เลยเว้ย
โอ้โหจะเอาหัวปลาเลยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวพี่เสือให้ดูนะทุกคนตัวต่อนะครับ ตัวต่อมา เอาอาหารนะฮะจะเอาชิ้นใหญ่เลยนะฮะทุกคนนะครับ
นี่นี่
ไม่น่าเชื่อนะฮะ มาแล้วมาอีกเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มานะฮะเหมือนกับแบบ
มาเอามาเอามาเอา
เหมือนจะมีการส่งข่าวบอกกันนะฮะ
อืม
ว่าแถวนี้อาหารเยอะ
ว่ามามามาใช่ไหม
เฮ้ยพวกเรา
นู่นไปคนละ
อืม
ตรงนาลุงพลอาหารเยอะมากเลย
เออใช่
ไปกันไปกันไปกันมีเพียบมีเพียบกินทั้งวันก็ไม่หมด
นั่นแหละ
เข้าใจ
ไปแย่งคนกิน ดูให้ยายหน่อยได้กี่นาทีแล้ว
เก้า
โอ้ยลงให้เลยเสือแค่เก้าอืม